จะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ไปเลย สวัสดีครับ วันนี้หลังกล้องเรามาถ่าย test shoot กันครับ วันนี้เราจะมา test shoot กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาถ่ายที่สระว่ายน้ำนี่ครับ ดีนะครับ วันนี้อากาศไม่ไม่แย่ครับ แล้ววันนี้ผมมากับสมาชิกอีกสองคน แล้วก็นางแบบครับจำได้ไหมครับ นี่ครับ ผู้ช่วยคนเดิมครับ เป็นไงบ้างครับ ครั้งแรกกับการถ่ายบิกินี่ พูดไม่ออกเลยครับทีเดียว แล้ววันนี้เรามีน้องฝึกหัดคนหนึ่งครับ มาช่วยถ่ายด้วยครับ น้องฝน วันนี้จะมาช่วยเราถ่ายบิกินี่วันนี้ครับ และนี่คือนางแบบของเราครับ เดี๋ยวฝากชมผลงานเขาด้วยครับว่าจะเป็นยังไง
เปียกไหมล่ะ ดูผมให้หน่อยนะ เอาแว่นมาค่ะ
ค้างไว้ค้างไว้ คนแม่งสามครับวันนี้เราถ่ายภาพนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายใต้น้ำดูครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ไปเลย ทั้งข้างบนและก็ใต้น้ำนะครับ ไปในตัวเลย มันจะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพข้างบน แล้วก็ภาพใต้น้ำจะเป็นยังไงนะครับ กดไอเนี่ยขึ้นขึ้นเสียงเนี่ยค่ะไกลไปปะ
ไกลเนี่ยเลย
วันนี้เราจบคลิป เนทชูตบิกินี่วันนี้แล้วนะครับ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ปิดคลิปที่มืดเพราะว่าฝนตกมากแล้วก็ยุ่งมากเลยไม่ได้ทำอะไร ก็วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลย ถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผลงานรูปภาพ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ฝากติดตามเพื่อนและผู้ช่วยของผมด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง รูปจะเป็นยังไง แล้วเจอกันครับ